สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับผม
สวัสดีค่ะว่าไง
ว่านี่แม่เทเอ่อนี่บังลีขายโรตีหรือเปล่าครับ
อ๋อตาดอกบาลีคาโรตี้ค่ะ
โอ้ย
ฮอตุยามากีค่ะ เออ นะคะ
เออ
เออ มายีพูนค่ะ นะคะ
แม่
อะไรนะ
โรตีที่สั่งได้หรือยังครับ
อ๋อโรตีที่ใส่ยาบอได้ค่ะ
เออ
โอ๊ย ปวดท้องหมดแล้วนะคะ เอฟ ซีเออ
บังลี
อะไรคะ
นี่นี่ลูกบังลีนะครับผม
ลูกบังลี
อ๋อ
ส่งตังค์ให้ผมเลย
อ๋อตาดอดูวิค่ะเออตาดอดูวิค่ะยิงคะเลอุมอค่ะ ตายแล้ว
โอ้ย
พอแค่นี้ก่อนเจ็บพุงแล้ว
เออ
เออ กับเธอมึงว้าตายแล้ว
แม่
ทำไมมึงสกปรกแบบนี้เทป
เออแล้วหนูขำแรงอะแม่ เออขำแรงล่ะ
โอ๊ยตายแล้ว
เออ
ไปล้างมือ
โอเคโอเค
ก็มาทำผมกู
เออเออ ดอกน้ำลายย้อยจ้า
สวัสดีค่ะ